สวัสดีค่ะทุกคน มีเวลา 20 นาทีนะ ก่อนที่ลูกสาวจะเลิกเรียน แวะมาซื้อของที่ร้านไทยดูซิว่าวันนี้เขาจะมีอะไรบ้าง ช่วงเวลาเร่งรีบนะคะทุกคน เราก็จะกึ่งเดินกึ่งวิ่งนะ มาใน town กันค่ะทุกคน เป็นหลังคาทางเดินค่ะ นี่ค่ะ กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ทันลูกเลิกเรียนเนาะ ตรงนี้โล่งเลยค่ะวันจันทร์ปกติจะมีเขาขายของวันนี้โล่งมาก เนื่องจากวันนี้ร้านขายผักน่าจะมีผักมาเมื่อวาน น่าจะมีผักมาเมื่อวาน วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่ามีผักไหมจะถึงร้านแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้ว นี่มีมะม่วงเบาด้วยนะ วันก่อนมาเหี่ยวมากวันนี้โอเคใช้ได้ เดี๋ยวไปหยิบถุงก่อนนะ เอาลูกเล็กๆลูกใหญ่นะเราก็จะแบบรีบๆนะ พอแล้วมั้งนี่เลยค่ะที่จะมาเอาคือมะระมะระนี่ชอบมากค่ะ เอาไปอีกเยอะๆไปเยอะๆไปเอาถุงก่อน เป็นคนที่ชอบกินมะระมากๆ ว้าว ไปเยอะเดี๋ยวกินไม่ทัน โลละ8ปอนด์90ถั่วฝักยาวค่ะ มาครั้งที่แล้วไม่มี อันนี้ผักเขาเพิ่งมาเมื่อวานนะจะหมดละ นี่ด้วยมะระ อันนี้มะระ อันนี้ไปต้ม เอาไปทำแกงจืดค่ะเอาไปหมดเลยเหลือสี่ลูก ผักกาดดองสักสองถุงนะคะ แล้วก็หน่อไม้ชอบกินหน่อไม้ เอาขนมไปฝากลูกหน่อยดีไหมเอ่ย มีขนมไหมเนี่ย มีขนมอะไรไปฝากลูกบ้างเนี่ยพอแล้วค่ะไปคิดตังค์ทุกคนมีเวลา10นาทีก่อนที่ลูกจะเลิกเรียนนะคะ ชีวิตก็เร่งรีบกันเร่งรีบเลยนะคะ ช่วงเวลาเร่งรีบมีเวลา10นาทีก่อนที่ลูกจะเลิกเรียน มีเวลากว่าจะเดินถึงลานจอดรถแบกกันอย่างนี้เลยค่ะด้วยความอยากกินเนาะอยากกินผักสดๆ ชีวิตในต่างแดนทุกคนเป็นแบบนี้แหละแบกกันแบบนี้เลยค่ะมีเหรียญไหมพี่ก็ร้องเพลงอยู่ตรงนี้ มีเหรียญไหมเขาน่ารัก เราก็ให้เหรียญมีเหรียญในกระเป๋าก็ให้เขาไปหน่อยถึงแล้วค่ะถึงที่จอดรถแล้ว ดูซิว่าเราจะไปรับลูกทันไหม <laughs> ไปกันค่ะ โอ้ยมีเวลา7 นาทีโอ้ยจะทันไหมเนี่ย สรุปไปไม่ทันลูกสาวนะทุกคน มาติดสะพานโอ้มาติดสะพานดูสิ โอ้รถติดยาวเลยค่ะ รถติดยาวเลย ไฟเขียวก็ไปไม่ได้ รถติดเนี่ยไฟเขียว เขียวจนแดงสองรอบแล้วนะ เรือมาพอดีอู้ยเนาะ
ติดสะพานไม่พอยังมาติดไฟแดงอีก